มาแล้วนะครับคนตกครับผม
นั่งนั่งก่อน
นั่งนั่งนั่งตายรถก็ได้
นั่งตัก ผีก็ลงปลานะครับ
ไม่น้ำอย่างเดียวน้ำมันจะวิ่งแล้ว ไม่
มาแล้ว
ไปพบโน่เดียว
หาต้นไม้ที่ตะวันหนอนได้แล้ว เอาเทียม
แล้วท้องขึ้นนะมึงนอนอยู่ตรงไหนนอน
เดี๋ยวนั่นไหนบ้านไม่มาที่อ่ะ
นอน
ไม่ผมโทษ
ครั้งนั้นเหรอสารนั้นเลย
นั่นยุงกัดเต็ม
ตีป่าหญ้านู่นเลย
แตกหมดเลยแก
บินผมว่าได้ไปหาหมอดีกว่าซึ่งแกย่าหน่วยตั้มแต่รู้อยู่ตรงนั้นยาราดอยู่แห้งของตาดินมา
อย่างน้อยก็ไปให้น้ำน้ำเกลือก่อน
หาหมอก่อนครับ
โอเคมาเดี๋ยวแกผมความโอมนี่เลยไม่ไม่ขึ้นต่างต้นไม้อัน
แล้วโม่จะจุดขึ้นขึ้นลำขึ้นลำไหมครับ
มันขึ้นมาขึ้น
คือโบนู้นนะมันนี่ไม่โบที่ว่าคือมันมันช่วงชุดไงโบยาวถือขึ้นดาวนู้นชุดนึงซึ่งสถานีก็คือคนคนที่สามคนขึ้นสถานีไง
อยู่หน้านั่นแหละ
ไปเอาข้าวมาให้คนนี้คนก็ได้ไอ้แก
พอดีผมได้โอ้
เลยเลยตานุกลับมา
กระพงเลยถึงใดแกกินบนนู้นเดียว
เอา
เอาน้ำกับก็แล้วก็กินข้าวกินน้ำ
กินน้ำอีกก่อน
กินน้ำก็
อย่าอย่าเก็บกินนั่นกินเรื่อยเลยเลย
ค่อยๆกินค่อยๆกินเดี๋ยว
กูก็ลืมว่าเขากูยัง
เราเคยนี่นั่นแหละกินน้ำแล้วเป็นลม นอกน้ำ
สองวันสามคืนครับผมสามคืนสองวัน
กูไปกูมากูเห็นเบิด เราเร็วตังลงนะ
ไปนอนไปนอนอยู่ยังไงนอน
ที่ว่าเขา
คือนอนต้นไม้แล้ว
เตรียมจับ
คือนอนต้นไม้
ก็เลยแกไปพบโยม
อยู่บนวางนู่นไม่ได้ลงไปดิ
กว้างไหนลุงนะ ไม่ไม่นอนแล้วไม่นอนดิ
แต่ลงไปแล้วคือเรา
อย่างนั้นลงมาจะถือว่า
แต่หวังกว้างนะแต่หวังกว้างพื้นที่กว้างเลยนะ แต่มึงก็มึงอยู่บนนู่นแต่แล้วมึงไม่ขึ้นดิ
ให้แกกินข้าวก่อนว่าบัว แกกินข้าวถึงต้นน้ำเลย
น้ำว่านน้ำไม่ยังมึง น้ำว่าน
เดี๋ยววันมันเลยเดี๋ยวกินมันเลยเดี๋ยว
ยังไงก็กูน้ำว่านเดี๋ยวไม่โทรมาที่
พี่มีมาตาอยู่
มานี่กันมัน
มาแล้วบอกกูแรกแรกแรกมันมันวางลงแล้ว แต่บ้านอยู่ขึ้นนะ ช่วยกัน
ขึ้นนานๆเลย
ทำไม่ทัดเรื่องที่แต่ว่าลงมาแล้ว
บักโคนบักโคนมา
เป็นอยู่ตรงไหนเลยนะ อ๋ออย่าเป็นอย่าอย่าเก็บรบเลยกันนะ เรื่องโกเลยก็ไม่ได้เรื่องลบไม่ได้
ไอ้ย่า
น่าจะที่โนแวคเป็นเป็นเป็นที่โนแวค แต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเช็ค
ขึ้นเลยครับขึ้นเลย นะครับนี่ ป่าไม้อะไรครับ นั่น กำลังขึ้นแล้วครับ ก็นั่งกันหมดนั่นเลยเราไป
ไม่ต้องปิดท้าย
ไม่ต้องไปตายไปเลย นี่ก็คนไข้ขึ้นแล้ว โอเคนะครับโอเค คุณแล้วครับ ไปควนโดนไปตั้งนี้เนาะ
โรงพยาบาลควรโดนหน่อยยังไง ว่าบ้าน
ก็ขึ้นแล้วนะครับ